สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ อยู่กับปูอีกแล้วนะคะ Enjoy Moment by ปูช่องที่มีความสุขแล้วก็เพลิดเพลินกับทุกช่วงเวลาที่เกิดขึ้นตรงหน้านะคะ วันนี้ปูพาทุกคนมา Camping กันอีกแล้วนะคะ คือตอนนี้ปูอยู่ที่ออสเตรียนะ ปูเพิ่งกางเต็นท์เสร็จนะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนมันตกเนาะ ก็เลยแบบทุลักทุเลนิดนึงรีบกางรีบนู่นนี่นั่นอะไรรีบไปทุกอย่างเลย ตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือแค่ทำกับข้าวกินเพราะปูออกมาก็ประมาณบ่ายโมงแล้วนะ ออกจากบ้านเอ่อ Moment ปูออกปูออกจากบ้านมาก็ประมาณบ่ายโมงแล้วนะคะ มาถึงที่นี่ก็ประมาณบ่ายสามครึ่งมั้งบ่ายสามครึ่งหรือประมาณประมาณบ่ายสามครึ่งสี่โมงนี่แหละ ปูก็ไม่ได้ดูนาฬิกาเนาะก็เนี่ยราวๆประมาณบ่ายสามครึ่งเนี่ยที่ปูมาถึง ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวปูจะเดี๋ยวรอฝนหยุดแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวรอฝนหยุดก่อนอะไรก่อน แล้วก็เดี๋ยวปูจะพาชมในบริเวณ Camping นะคะ ตอนนี้ก็มาปอกมะม่วงกันจ้า อยากกินมะม่วง เมื่อกี้ปูแวะไปซื้อมะม่วงมา อยากกินมะม่วงมากก็เลยเออเดี๋ยวจะปอกมะม่วงก่อน สามีรอจะพูดอะไรไม่รู้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ จานอยู่ไหนวะหาจานมาใส่ มะม่วงกันดีกว่า มะม่วงสวยมากเลย เดี๋ยวจะลองชิมก่อนนะว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะโอ้ยเหลืองกำลังสวยเลยดูดิ เหลืองสวยมากเลย ปูคิดว่ามันจะต้องอร่อยมากๆแน่ๆ ก่อนอื่นต้องชิมก่อนนะคะ เอาชิ้นเล็กๆหน่อยชิ้นมันใหญ่เดี๋ยวหั่นชิ้นเล็กๆหน่อย อืมเดี๋ยวลองชิม อืมอร่อยมาก ซื้อมาสองลูกเอง อืมเสียดายไม่ได้ซื้อมาเยอะๆ อร่อยมากเลยอ่ะ อืมอมเปรี้ยวอมหวาน ก็เดี๋ยวปุ้ยออกไปซื้อของที่ ซูเปอร์มาร์เก็ตแป๊บหนึ่ง แล้วกลับมาเดี๋ยวปุ้ยจะพาชม บริเวณที่ลานกางเต็นท์เนาะ ลานกางเต็นท์ที่นี่กว้างมากๆ เมื่อสองปีที่แล้วอ่ะ ปูเคยมากางที่นี่แล้วรอบหนึ่งแล้วติดใจ แล้วครั้งนี้ พ่อแฟนเขาอยากมาก็เลยพาแกมา แล้วก็ จะต้องไปปีนเขาด้วยนะ ฮัลโหล เพื่อนบ้านมา มากางเต็นท์บังเต็นท์เขาหมดละ เต็นท์ปูใหญ่ไง เต็นท์เขากางอยู่ข้างหลังปู แต่สงสัยเขามาหลายวันแล้วแหละ หรือเขามาตอนเช้าก็ไม่รู้นะ เพราะว่า ตอนปูมามันกางไว้แล้วไง บรรยากาศดีมากๆเลยเดี๋ยวปูให้ดูนะ ป้าป้า ฮัลโหล ฮุงอา <laughs> ต่อ มะม่วงอร่อย แต่ว่าจะไม่กินเยอะนะเดี๋ยวจะกินข้าวเย็นไม่ได้ อืม ดูสิ อืม พยากรณ์อากาศมันบอกว่าหลังทุ่มหนึ่งอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ทุ่มประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะ เออ ประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะ ฝนจะไม่ตก เดี๋ยวปูจะพาเดิน ดูรอบๆ ที่นี่มีสระว่ายน้ำด้วยนะ พรุ่งนี้จะว่ายน้ำเล่น อร่อยจริงๆ พอแล้วเดี๋ยวกินข้าวเย็นไม่ได้ ไปค่ะเพื่อนไป ซื้อกับข้าวกันดีกว่า เออ ไปหาซื้อของกันดีกว่า เผื่อไว้ เพราะวันนี้ วันเสาร์ วันอาทิตย์มันจะไม่มีอะไรขาย เราต้องไปซื้อของตุนไว้ก่อน
Ich bereite noch vor und dann gehen wir, hä?
ไปแล้วนะ เดี๋ยวปูกลับมาแล้วปูจะพาชมนะ โอเค กลับมาแล้ว ไม่ได้กลับไปไหนอะไม่ได้ไปไหนด้วยซ้ำ <laughs> ตอนแรกปูกะว่าจะไปซื้อของใช่ไหม แล้วคราวเนี้ยน่ะขับรถออกไปตรงหน้าหน้าอ่า หน้าเขาเรียกหน้าอะไรวะ หน้าลานกลางเต็นท์อะเออ หน้าทางเข้าเออทางเข้าอ่ะ ทางเข้าลานกลางเต็นท์อะนะ ก็พอไปเปิดแอปดูว่า เออ จะไปร้านไหนเดี๋ยวจะไปไอดีหรือลีเดอร์อะไรอย่างเงี้ย พอเปิดแอปแค่นั้นแหละ มันบอกว่าปิดหกโมง แล้วปูอ่ะขับรถออกไปถึงตรงนั้นหกโมงเป๊ะอะคิดดูก็เลยเออตัดสินใจไม่ มันไปไม่ได้แล้วเพราะมันปิดอะเนาะก็เลยจอดรถแล้วก็เดินเข้ามา สรุปก็คือไม่ได้ไปซื้อของนะคะ เดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆชมนะคะว่าสถานที่ Camping ที่นี่เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปชมกับปูเลยเนาะเดี๋ยวตามปูไปเลยค่ะ นี่เต็นท์ปูก็อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วนอันเล็กๆ อันนี้ อันนี้จะเป็นเต็นท์พ่อนะ กางใกล้ๆกันนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของอรถบ้านนะคะ ที่สามารถมาจอด ได้นะ บรรยากาศก็จะดีมากๆ เมื่อกี้ฝนตกนะ ตอนนี้แดดออกแล้วนะคะ ตามที่พยากรณ์อากาศบอกเนาะว่าวันนี้หลัง ทุ่มหนึ่งแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงทุ่มนะหกโมงครึ่ง ก็แดดก็เริ่มมาแล้วนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นลานกางเต็นท์เช่นกันนะ แล้วเดี๋ยวปูจะพาไปดูจุดอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินตามปูไปเลยจ้า สถานที่ Camping ก็จะเป็นภูเขานะคะ ล้อมรอบเลย บรรยากาศดีมาก หลังฝนตกมันยิ่ง มีเมฆเนาะ สถานที่กางเต็นท์ที่ส่วนมากจะค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะคะ เขาก็จะมีอ่าอย่างอย่าง ที่ Camping ตรงนี้เขาก็จะมีเห็นไหมมีโต๊ะให้นั่ง แล้วก็สามารถย่างบาร์บีคิวได้นะคะ แล้วก็ตรงตรงนั้นนะคะจะเป็นที่ล้างจานนะ แล้วข้างหลังถัดไปจากที่ล้างจานข้างหลังตรงนี้ ก็จะเป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะปิงปองให้เล่น แล้วส่วนข้างหลังนู้นก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่ปูบอกนะ เดี๋ยวคิดว่าตอนเย็นๆปูอาจจะไปว่ายน้ำเล่นกันนะคะกับสามีเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่นะ พอตกเย็นมาบรรยากาศค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อากาศไม่หนาวด้วยกำลังดีเลยคือเย็นๆอ่ะ เหมือนอยู่ในห้องแอร์บ้านเราเลยอ่ะ น่าจะประมาณยี่สิบองศาวันนี้ตอนนี้นะ นู่นใช่ไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ พอหลังฝนตกอ่ะมันจะมีเมฆลอยขึ้นจากภูเขาอะไรอย่างเงี้ย คือสวยมากๆ บรรยากาศดีมากๆเลย นี่นะคะ มีดอกไม้ด้วย ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ ดูสิ โอ้ยหลังฝนตกบรรยากาศดีจังเลยอ่ะ อาหารเย็นนะคะ ทอดซุกินี่ใส่ไข่นะ นี่นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นอาหารของปูเอง ผักต้มนะคะ น้ำพริกปลาร้า นี่ โอ้ยแจ่วปลาร้าเด้อแซ่บ
Nein, mit dem
มาค่ะเพื่อนๆพร้อมแล้วค่ะ นี่น้ำพริก
Ist scharf.
น้ำพริกแจ่วปลาร้า
Dies hier ist scharf, der Rest ist nicht scharf.
Ja, siehst du.
Nur der Rest ist scharf.
ดีชาปะปะ มาค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ น้องเจี๊ยบ พี่พึ่ง สุน้องตั้มมากินด้วยกันจ้า นี่กำลังกินข้าวนี่ปูทอดสุกี้นี่ใส่ไข่นะคะ แล้วก็มีน้ำพริก
Zucchini ist auch italienisch.
นายอันเดเรนาเม นี่ก็จะเป็นน้ำพริกแจ่วปลาร้าเนาะ มาค่ะ กินข้าวกันเนอะ
Bisschen Salz drauf.
<laughs>
Aber ist aus genug.
Mhm.
มาค่ะเพื่อนๆแซ่บๆด้วยกัน แจ่วปลาร้าขาดปลาร้าบ่ได้เด้อมันจะบ่มีแห้ง อืมอร่อย มีป่ะป่ะ
Gut.
พ่อเขากินน้ำพริกนะ พ่อชอบกินเผ็ด
Zucchini gut. Mm.
Mhm.
Nicht so scharf.
อืม
Mhm.
อร่อยจังเลย
Mhm.
อาหารอย่างนี้แหละ อาหารแบบนี้แหละ แล้วก็บรรยากาศแบบนี้นะ โอ้โห ฟินมาก ข้าวหม้อนึงก็หมด อื
Mhm.
ม มีหน่อไม้ต้มด้วยนะคะ
Mhm.
ตอนแรกว่ากินข้าวอิ่มแล้วจะไปว่ายน้ำ สระว่ายน้ำก็ปิดละ ไม่ทันละ
Gut mich Speck, hä?
Mhm.
Mhm.
Geschmack.
Sieht das auch? Speck.
อืมอืมอืม Ja. Willst du Zucchini oder? Mir gut.
Mhm.
Ja, schon gut, ich nehme mit. Oh, dieses Messer nicht von uns.
เออ von die Blumen.
Nee, das ist nicht, aber ich dachte.
Ja, ich habe ja hier.
อืม
Das,
Geht auch.
ich habe gemacht vor vierzig Jahren.
Hält gut.
Ja. <laughs>
Mir gut, Zucchini gut.
Ja. Schmeckt wie andere, wie du kaufst.
อือฮึ
Aber es kommt schon.
กินข้าวอิ่มแล้วก็มานั่งเล่นกันนะคะ นี่ โอ้ย จะจับยังไงดีนะ <laughs> จับได้บอ จับได้บอ อันนี้เป็นน้ำเก๊กฮวยจากอ่าออสเตรียนะคะ เดี๋ยวต้องชิม อร่อยดีนะ ใช้ได้ รสชาติโอเค ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาของการดื่มน้ำเก๊กฮวยนะคะ อืม กับบรรยากาศนะ ดูนะเพื่อนๆบรรยากาศข้างหลัง มันเห็นไหมอ่ะ มันมันขาวอ่ะ มันไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยวปูกลับด้านนี้ดีกว่า นี่เดี๋ยวปูให้ดูนะ บรรยากาศตอนนี้คือ สวยมาก ดูนะคะเพื่อนๆ ดูบรรยากาศข้างหลังนะ ดูดิ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินละ บรรยากาศดีมากเลย หน้าเต็นท์ โอ้ย เพื่อนๆค่ะ รถบ้านคันนี้ใหญ่กว่ารถบัสอีก ปาด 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 ยกบ้านมาเลยหรือไงเนี่ย โอ้โห ตาย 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 นี่คือบรรยากาศตอนสามทุ่มนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเนาะ แสงสุดท้ายของวันคือสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ดูสิ ดูตรงนั้นเป็นภูเขา โอ้ย สวยงามค่ะ คลิปนี้ปูต้องขอลาไปด้วยแสงสุดท้ายของวันนะคะ ปูขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ